สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไซโคลนจากชินคาเมเดอร์สำหรับไซโคลนคันนี้ก็ไม่ได้เป็นของบันไดแต่เป็นของยี่ห้อทาคาร่าโทมิในซีรีส์ของโทมิก้าที่หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับรถเหล็กไซมินินั่นเองแล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของไซโคลนและคาเมเดอร์ด้านบนก็จะบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นรุ่น TOMICA PREMIUM UNLIMITED ที่จะมีรายละเอียด detail ที่สูงกว่าโทมิก้าแบบทั่วไป และกล่องในมุมต่างๆ และนี่ก็คือไซโคลนในส่วนของวัสดุก็ทำมาจากเหล็กเหมือนกับรถโทมิก้าคันอื่นๆซึ่งก็ทำให้ดูมีน้ำหนักกว่าการใช้วัสดุแบบพลาสติกไซโคลนคันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของรถโทมิก้าก็คือมีขนาดพอดีกับฝ่ามือของเด็กสามารถเก็บใส่กระเป๋ากางเกงได้แล้วก็มาลองดูรายละเอียดในมุมต่างๆกันบ้าง เรียกว่าแม้จะเล็กแต่ก็เก็บ detail กันได้ครบถ้วนสำหรับความแตกต่างของไซโคลนของคาเมเดอร์กับคาเมเดอร์ลำดับที่ 2 ก็คือสีของท่อไอเสียของคาเมเดอร์จะออกไปแนวสีกรมท่าส่วนของคาเมเดอร์ลำดับที่ 2 ก็จะออกไปแนวสีเงินลูกเล่นก็ไม่มีอะไรมากล้อหน้าสามารถเลี้ยวได้ และล้อทั้งสองก็สามารถหมุนได้ ที่มาด้วยกันในกล่องนี้ก็คือขาตั้งไว้สำหรับตั้งโชว์ แล้วก็มาลองเทียบกับรถโทมิก้าแบบปกติก็จะเห็นว่ามีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลย ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้ว่ารถคันนี้เอาไปเข้าสเกลกับอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นกาจาปองของบันไดก็ดูจะใหญ่เกินไปสักนิดนึง แต่ถ้าเป็น figure ในตระกูลของ WCF หรือ Deform X ที่มีขนาดเล็กกว่า WCF อยู่นิดหน่อย ก็น่าจะพอเนียนๆกันไปได้อยู่ แต่ถ้าจะเอาให้เข้าสเกลสุดก็ต้องรอให้ทางทาคาร่าโทมี่ทำ figure เหล็กออกมากันนะครับ ก็น่าจะดูเข้ากันได้มากที่สุดแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดต ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำออกมากันหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรถมอเตอร์ไซค์ไซโคลนจาก TOMICA PREMIUM UNLIMITED ซึ่งผมก็ต้องยอมรับกันว่าแอบผิดแผนกันนิดหน่อย เพราะนึกว่าจะเอามาเข้าสเกลกับกาจะปอง แต่กลายเป็นว่าดูสเกลต่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมก็อยากได้โมเดลของไซโคลนเก็บเอาไว้สักคัน แต่จะให้ไปซื้อ HH Figuarts ก็ดูจะแพงเกินไปหน่อย เลือกเก็บแบบคันเล็กก็น่าจะใช้งบกันไม่มาก ไซโคลนจากโทมิก้าคันนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากมีของสะสมของชินคาเมเดอร์ในราคาที่ไม่สูงมาก แล้วก็เอาวางไว้ตั้งโชว์บนโต๊ะทำงาน ได้แบบไม่กินที่มากอีกด้วย ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ